ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกำนันแซกอินดี้และเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
<laughs>
เดี๋ยวบอกเทคนิคแล้วกัน ก็
อยู่บ้านย่ำ
โอ้
แรงครับ
น้ำแดงเฮบูบอย
แซ่บบ่
ผสมนม
แซ่บบ่เว้าอีสานเว้าอีสาน
เขาใส่
แซ่บบ่
แซ่บ
ฮะ แซ่บบ่
หนาว
มันเย็นเนื้อแล้ว อย่ากินน้ำเย็นนะน้ำร้อนลง
น้ำมันยังไม่ได้โดนน้ำแข็งน่ะมันก็เลยไม่ค่อยเย็น
เป็นจังไหน ใครไป
อ
ใคร
ร่อย
ใครหรือยังใครหรือยัง ดีขึ้นหรือยัง
กินขึ้นแล้วครับ
อุ้ย
จะกินจนหมดเลย
เออกินจนเบิดโหลด
ถ้ากินได้นะถ้ากินได้
บรรยากาศย่ำเย็นครับอยู่กันสองคนมาแม่แม่กับน้องชายครับ เนี่ยตามภาษา ต้องแซกอินดี้นี่นะครับ
ทีนี้ของเย็นบ้างนอกจากว่าเขาจะโควิด -19 ระบาด
เป็นไงเป็นยังไงเป็นยังไงกินแล้วเป็นยังไง
อร่อย
<laughs> ไปเรียนแบบพี่โซเล่แล้ว โซเล่ดอกกระดน
หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
<laughs>
ถ้าติดลิขสิทธิ์ขึ้นมานี่
อย่าร้อง
ก็ ขอปิดเสียงนั้นได้ไหมครับรู้สึกว่าท่านผู้ชมจะไม่ได้
อร่อย <laughs> เอาไปพร้อมกันสิใช่
หนึ่งสองแป๊บนึงหนึ่งสองเอาทำเป็นหน้าปกไหมครับ
หนึ่งสองสาม อ
อ
ร
ร่อ่ย
อย
ฮู้
โอ้ยโอ้พี่แจ็คลืมถ่ายรูป
ถึงมาก
เอาใหม่
ไม่เป็นไร
เอาใหม่หนึ่งสองสามกินพร้อมกัน
ถ้ามีฉากซับก็ขออภัยด้วยครับ
หนึ่งสองสาม อร่อย
ทำเป็นหน้าปก โอเค กลับมา ก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิป
เอากินให้หมดกินให้หมด อ่ะ
ก็จะกินให้หมดเลยเหลือน้อยๆ
กินก็กินกินให้หมด ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย
เยอะ
อย่าเล่นกิน
แล้วก็
อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง อิ่มแล้วฝากคลิปแล้วครับ ฝากคลิปหน่อยเร็ว ฝากช่องหน่อยเร็ว
สำหรับช่องแซกอินดี้วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
หืม
<laughs> ลืม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับ กดเลย บาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกำนันแซงอินดี้และเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ